มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน อุตุเตือน 14 จังหวัด ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศพยากรณ์อากาศรายภาคของประเทศไทย พร้อมแผนที่พื้นที่บริเวณประเทศไทย ประจำวันที่ 10 เมษายน 2566 โดยมี 14 จังหวัดเสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดลพบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสระบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดครับ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ